สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ฉันฟ้าค่ะ
แพทค่ะ
โดยวันนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่กันที่บ้านตึกแล้วนะคะ
ค่ะ โดยวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยอาณาจักรหมื่นด้งกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปตะลุยนะคะ แพท
ค่ะ
เราจะขาดคนสำคัญไม่ได้ค่ะคือไกด์นำเที่ยวของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ คือใครกันคะเนี่ย
เดี๋ยวต้องแนะนำไกด์นำเที่ยวของเราวันนี้นะคะ ก็คือ
สวัสดีครับ ผมเจแปนครับ วันนี้จะมาเป็นไกด์นำเที่ยวให้กับเพื่อนๆทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ไปตะลุยอาณาจักรหมื่นด้งครับ ว่าเขาจะมีประเพณีวัฒนธรรมของเขาเป็นยังไงครับ ถ้าทุกคนพร้อมหรือยังครับ เพื่อนๆแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมมากเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไป อ้าว โดยที่แรกที่จะพาเพื่อนๆกับท่านผู้ชมไปนะครับ ก็คืออนุสาวรีย์เจ้าพ่อหมื่นด้ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตำบลบ้านตึกของเรานะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นที่แรกที่ทุกคนจะต้องมาสักการะนะครับ เราไปกันเลยครับ
ค่ะ
ครับ โดยก่อนที่เราจะไปสักการะเจ้าพ่อหมื่นด้งนะครับ ผมจะมาบอกเกี่ยวกับประวัติของตำบลบ้านตึกนะครับตำบลบ้านตึกแต่ก่อนมีชื่อว่าชุมชนหมื่นด้งนะครับ ซึ่งได้มาจากเจ้าพ่อหมื่นด้งของเรานะครับ
อ๋อแล้วเจ้าพ่อหมื่นด้งนี่ท่านเป็นใครมาจากไหนเหรอคะทำไมถึงได้มาประดิษประดิษฐานที่นี่คะ
อ๋อ เจ้าพ่อหมื่นด้งนะครับ เป็นโอรสของพระเจ้าติโลกนาถสามล้านนะครับ
อืมอืม
ซึ่งแต่ก่อนมาเป็นแม่ทัพแล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่เพื่อทำศึกสงครามกับเมืองอื่นนะครับ
อืม
ได้ยินว่าทุกๆปีก็จะมีการจัดงานจัดประเพณีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งประเพณีเป็นประเพณีประจำตำบลบ้านตึกของเรานะครับ คือประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮงส่งน้ำเจ้าหมื่นด้งนะครับ ซึ่งจะจัดทุกๆปีนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งก็จะมีการแห่ช้างหลายๆเชือกเดินมาตั้งแต่เดินมาตั้งแต่วัดวัดนะครับ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ
อื
เอ๊ะทำไมทำไมต้องมีช้างด้วยคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเป็นช้างศึกของพระพระองค์เหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ
อื
ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อเจ้าพ่อหมื่นด้งของเรานะครับ
มค่ะ อืม
ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดมา
ค่ะ
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ปีครับ
อืมค่ะ
งั้นเดี๋ยวพาไปสักการะเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาเพื่อนๆ และท่านผู้ชมไปสักการะเจ้าพ่อหมื่นด้งกันนะครับ
ประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮง สรงน้ำเจ้าหมื่นด้ง ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย สุโขทัย เป็นประเพณีที่สำคัญของชาวตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและความผูกพันระหว่างคนกับช้าง และเพื่อสักการะเจ้าหมื่นด้ง ทหารเอกของเจ้าติโลกราช ซึ่งมีความเก่งกล้าด้านการรบ เชี่ยวชาญในการจับช้างและใช้ช้างศึก แต่ภายหลังต้องยอมรับโทษประหารเพื่อแสดงความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีต่อเจ้าติโลกราช วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของชุมชนที่มีมาแต่เก่าก่อน เจ้าหมื่นด้งคือผู้สร้างเมืองด้งหรือเป็นเจ้าเมืองด้งที่ชาวตำบลบ้านตึกให้ความเคารพศรัทธาและนับถือเป็นอย่างมาก เมืองด้ง ณ ปัจจุบันก็คือตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย ประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮงสรงน้ำเจ้าหมื่นด้ง จึงถือเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮงสรงน้ำเจ้าหมื่นด้ง คือการแห่นำน้ำอบ น้ำหอมไทย ไปสรงน้ำ บวงสรวง และทำพิธีไหว้ขอพรเจ้าหมื่นด้ง ซึ่งจัดขึ้นทุกปีในวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งเป็นวันที่เจ้าหมื่นด้งเสียชีวิต โดยหนึ่งวันก่อนจะเริ่มงาน จะจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญช้าง เพื่อขอบคุณช้างที่ต้องทำงานหนักและอยู่เคียงข้างการรบกับเจ้าหมื่นด้งมาตลอด เป็นวิถีความเป็นอยู่ที่เกื้อกูลผูกพันกันระหว่างคนกับช้างมานาน ขบวนแห่และการทำพิธีจะเริ่มขึ้นในตอนเช้า แต่ละหมู่บ้านในตำบลบ้านตึกจะส่งชาวบ้านและขบวนแห่เข้าร่วม ตกแต่งริ้วขบวนกันสวยงาม รวมทั้งช้างก็ถูกตกแต่งได้น่ารักตามสไตล์แต่ละหมู่บ้าน ขบวนน้ำอบไทยที่จะนำไปสรงน้ำเจ้าหมื่นด้งนคร ขบวนแห่นี้มีทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน ในแต่ละขบวนจะมีรูปแบบต่างกัน ทั้งรถอีแต๊ก รถซาเล้ง หรือขบวนคนเดินเท้า ขบวนแห่ช้าง ให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานได้นั่งช้างเข้าร่วมขบวน ระหว่างทางชาวบ้านจะคอยส่งกล้วย อ้อย ให้เป็นอาหาร และเล่นสาดน้ำกับช้างด้วย โดยขบวนจะเข้ามาสู่ที่อนุสาวรีย์เจ้าหมื่นด้ง จากนั้นก็จะนำของเซ่นไหว้ พานบายศรี น้ำอบไทย มาทำพิธีขอพร และสรงน้ำเจ้าหมื่นด้ง ขี่ช้างนำพวงมาลัยถวายที่รูปปั้นเจ้าหมื่นด้ง เป็นอันเสร็จพิธี ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นะคะแหล่งนะคะในการผลิตนะคะตุ๊กตาบาโหนนะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณอุดรนะคะที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้นะเรียกว่าตุ๊กตาบาโหนภูมิปัญญาตาวง ตาวงก็คือพ่อเป็นคนริเริ่มเป็นคนคิดค้นขึ้นมาคนแรกในหมู่บ้านนี้ ที่มาของตุ๊กตาบาโหนก็คือว่าคนโบราณสมัยก่อนนู้นนะเนาะไม่มีนมดื่มเพื่อเพิ่มความสูงเหมือนเด็กสมัยนี้ ทีนี้อยากสูงทำไงก็คือไปห้อยโหนบาที่วัดหลวงพ่อทำบาที่วัดเพื่อให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันได้ยืดตัว
ค่ะ
ทีนี้บ้านอยู่ข้างวัดพ่อเห็นเด็กๆโหนบาก็เลยจำลองมาเป็นของเล่น
อืม
อันนี้เล่นไม่ได้เล่นสนุกอย่างเดียวประโยชน์เขาก็มีคือไว้บริหารกล้ามเนื้อมือ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหน็บชานิ้วล็อกเนาะสามารถบริหารผ่อนคลายได้ แล้วก็ที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินคือเขาจะเล่นได้ทั้งหมดฝั่งละหกท่าก็เล่นเป็นท่าเป็นทางด้วยจ้ะ
ค่ะ
ข้างหน้าข้างหลังเล่นได้ นี่ถ้าเราเล่นบ่อยๆคุ้นเคยเขาปุ๊บเราก็จะสามารถบังคับเขาได้ให้ขึ้นท่านู้นท่านี้เนาะ นอกจากบริหารแล้วก็คือเป็นการฝึกความจำฝึกสมาธิไปในตัวด้วย คือระหว่างการเล่นอยู่ให้หัดสังเกตดูถ้าขาเขาเหวี่ยงไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะขึ้นสองขา แต่ถ้าเล่นอยู่ขาเขาสลับซ้ายสลับขวาก็จะให้สังเกตดูขาไหนอยู่ข้างหน้าเขาจะขึ้นขานั้น เนาะเป็นการฝึกความจำฝึกสมาธิไปในตัวด้วยหรือวิธีการเล่นก็คือตั้งตรงๆบีบช่วงปลายบีบไปแค่ครึ่งทางอย่าบีบหมดถ้าบีบหมดมันจะข้ามไปข้ามมาเฉย อ่าเราบีบเป็นจังหวะเราบีบไปเนี่ยตุ๊กตาลอยมาประมาณนี้เราก็กำไว้
อืม
พอเห็นท่าทางเขาเสร็จปุ๊บไม่ต้องบีบต่อไม่ไปละเราต้องปล่อยให้สุดเลยเขาจะหลุดมาเองเขาก็บีบขึ้นใหม่ก็ปล่อย เขาจะให้มาเล่นข้างหน้าก็คือบีบข้ามมา บีบเข้ามาปุ๊บเราก็เล่นข้างหน้าได้เองนะ ทีนี้เราอยากจะให้เขาขึ้นท่าไหนบอกขึ้น สองขานะขึ้นสองขาขึ้นขาเดียวก็ขึ้นขาเดียวอยู่ที่จังหวะการบีบของเราละทีเนี้ย สลับซ้ายสลับขวาข้างหน้าข้างหลังอยู่เล่นได้หมด แต่ต้องชำนาญก่อนนะถึงจะบังคับได้เนี่ย จะมีท่ายากท่าง่ายท่านี้ท่ายากเหยียบเชือกเหยียบเชือกขาเดียวเหยียบเชือกสองขาพาดเชือกขาเดียว แล้วก็พาดเชือกสองขา
งั้นหนูขอลองหน่อยได้ไหม
ได้อ่ะส่วนอันนี้อันนี้เราก็ต่อยอดขึ้นมาเป็นสองตัว สองตัวอยู่ด้วยกันอันนี้จะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่าได้บริหารเยอะกว่าอันนี้จะเน้นบริหารเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าไม้ส่วนไม้ที่เราทำก็คือทำจากไม้สักทอง ไม่ต้องเหวี่ยงจับตรงๆอย่างนี้แล้วก็บีบขึ้นไปเลยปุ๊บ
อันนี้ทำมานานยังคะ
อ่าพ่อทำมาตั้งสามสิบกว่าปีแต่ส่วนผมเพิ่งมาทำได้หกปีนี้
ประมาณกี่ปีแล้วคะ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ อันนี้งานหลักของเขาเราก็คือเป็นตุ๊กตาบาโหนนี่แหละ ส่วน
อันนี้มีการอนุรักษ์สืบสานยังไงบ้างคะเนี่ยตอนนี้
ก็เนี่ยทำต่อ
ไอ้เนี่ยยาก
ทำอยู่คนเดียว อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์พ่อสมัยทำร่วมพร้อมๆกับพ่อสมัยนู้น ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ณปัจจุบันนี่มี อืม คุณพี่คนเดียวหรือว่ามีใครอีกคะที่ทำเป็น
ก็มี ลูกศิษย์ นี่เราก็นี่อีกเจ้าหนึ่งคนละเจ้ากัน
ก็คือได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะอันนี้
ไม่เพิ่งมาฝึกได้หกปีนี่
อ๋อ
อืม
เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่นี่ก่อนทำงานพวกจิวเวลรี่กรุงเทพนี่
อืม
เลยเป็นคนที่ละเอียดนิดนึงทำงานละเอียด ดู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 ไม้อะต่างกันไหมหนูดูที่อันนู้นกับอันเนี้ยต่างกันไหมรูปดูรูปไม้เลย
อืมต่างเลยค่ะต่างแบบเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ชัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
รายละเอียดมันต่าง
อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มพลิ้วแล้วเนี่ยอันนี้เริ่มพลิ้วแล้วแต่ยังหลงเหลงเหลงเหลงอยู่มันจะไม่แน่นเท่าไหร่ แต่เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วเนี่ยเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็แข็งบีบไม่ค่อยขึ้น คือมันไม่ balance อ่ะบอกตรงๆนี่ดูข้างล่างกับข้างบนไม่ balance กันเห็นป่ะแคบมาก กว้างมาก
อืมอืม
อืม
คือมันต้องใกล้เคียงกัน
ก็มันก็ต้องมีเทคนิคในการทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เคล็ดลับนี้ก็ บอกยากเหมือนกัน บอกยากสอนยาก มันมันต้องคนที่ว่าเอาใจใส่จริงๆอ่ะเอาใจใส่กับงานจริงๆอ่ะ มันถึงจะ จะสวยออกมาสวย
อืม
ของผมผมงานของผมผมจะรับประกันให้รับรองไม่มีพัง ถ้าพังเปลี่ยนเคลมให้ใหม่เลย
อันนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่อายุกี่ขวบขึ้นไปคะเนี่ยคะ
สองขวบขึ้นไป
อืมเด็กเด็กก็เล่นได้เลยใช่ไหมคะ
เล่นเล่นได้ <coughs> ถ้า ถ้าเขาบอกว่าสั่งให้เด็กนะเราก็จะทำตรงนี้แคบๆให้เนี่ย ด้านนี้แคบๆเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณมือเด็กเงี้ย
อืม
เราทำแคบแคบๆให้แต่ว่าไม่ข้างบนยังไม่กว้างอย่างนี้นะ เราเจาะทุกกลุ่มทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ก็ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุคนที่ว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้
อืมช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ
นิ้วล็อกกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรเงี้ยเอาไปให้คนเฒ่าแก่เขาบีบเล่นมันก็จะเพลิดเพลินแล้วก็จะมีสมาธิฝึกสมาธิไปด้วย
ค่ะซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณนะคะพี่อุดรมากค่ะที่มาให้ความรู้เรื่องตุ๊กตาค่ะ
เสียบกุญแจรถทิ้ง ครับ โดยเมื่อกี้เราก็พาเพื่อนๆไปสักการะอนุสาวรีย์เจ้าพ่อหมื่นด้งมาแล้วนะครับ และที่ที่เราอยู่ตอนนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา ศูนย์ ศูนย์ผ้าหมักโคลนบ้านนาต้นจันทร์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้นัดกับ ผู้ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำผ้าหมักโคลนไว้แล้วนะครับ ซึ่งโดยตอนนี้เขาก็รอเราอยู่แล้วนะครับ ไปเราไปกันเถอะครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านนาต้นจันนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ผ้าเอ่อผ้าหมักโคลนนะคะ ซึ่งเราก็มาอยู่กับ แม่เสงี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านของที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแม่เสงี่ยมแสวงลาภค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านนาต้นจันทร์เป็นประธานกลุ่มโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันทร์แห่งนี้ค่ะ ก็เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ที่นี่อ่าซึ่งสร้างชุมชน อ่าทุกเรื่องทุกอย่างในหมู่บ้านของเรา อย่างเช่นการทำผ้าหมักโคลนนะคะ ผ้าหมักโคลนนี้อ่าด้วยตามภูมิปัญญาเนาะโดยใช้สิ่งที่เรามีอยู่รอบตัวเราอย่างเช่น สีธรรมชาติ สีธรรมชาติได้จากเปลือกไม้ เปลือกไม้แก่นไม้แกนไม้เมล็ดไม้ดอก ไม้ต่างๆที่มันเป็นสีได้ทั้งหมดเนาะใช้วัตถุดิบในหมู่บ้านคือผ้าหมักโคลนเนี่ย เรา อ่าใช้ภูมิปัญญาใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม คือว่าทำมาจากผ้าฝ้าย อ่าเช่นเอาเส้นฝ้ายมามาย้อมสีกับเปลือกไม้จะเอาสีอะไร สีขมิ้น สีเหลืองจากขมิ้นเอาสีขมิ้นมาทำเสร็จแล้วก็เอามาวนวนขึ้นเครือเก็บดอกแล้วก็เอาไปทอ ทอแล้วก็เอามาหมักกับโคลนหมักกับโคลนหนึ่งคืน จากหลังจากอ่าหมักกับโคลนแล้วก็เอามาซุยซุยให้น้ำที่โคลนออกแล้วก็เอาสีธรรมชาติน่ะมาต้ม ที่ได้จากสีต่างๆก็มาใส่กระทะใส่เกลือใส่ผงซักฟอกตามภูมิปัญญาดั้งเดิม อ่าใช้แทนใส่ผงซักฟอกแทนด่างเมื่อก่อนเขาเผาด่างเนาะใช้ผงซักฟอกต้มต้มชั่วโมงครึ่งเนาะต้มด้วยไฟแรงๆแล้วก็เอาออกมา มาซัก ซักแล้วก็ เอาไปอบให้แห้งเอาไปผึ่งแดดหมาดๆผึ่งแดดหมาดๆแล้วก็ เอามารีดรีดปรับให้มันสวยทีนี้มันก็จะเกิดการนิ่มนิ่มจากการหมักโคลน รู้อย่างไรล่ะที่ว่าเอาไปหมักโคลนแล้วผ้ามันนิ่ม รู้จากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายไปไถไร่ไถนาเมื่อก่อนก็จะใส่ผ้านุ่งผ้าถุงไปทุกวันทุกวันสังเกต จากชายผ้านุ่งผ้าถุงนี่มันนิ่มเป็นสี earth tone ที่โคลนมันดำก็จะออกโทนดำโคลนมันแดงก็จะออกสีแดงแดงเหลืองเหลือง เสร็จแล้วก็เอาภูมิตัวนั้นมาปรับใช้จึงเป็นที่มาของผ้าหมักโคลนบ้านนาต้นจันทร์ มาถึงทุกวันนี้ทีนี้ ต่อจากนั้นมาก็มาต่อยอดเนาะจากกลุ่มทอผ้าคือที่นี่ก็จะรวมเป็นกลุ่มนะคะรวมกลุ่มกันตอนนี้สมาชิกทั้งหมดมีสามร้อยแปดครัวเรือนขยายไปเก้าหมู่บ้าน อ่าสมัยแรกๆก็มีแค่ยี่สิบเอ็ดคน ทีนี้ธุรกิจมันดีงานโอท็อปอะไรมันก็ดีขึ้นก็เลยขยายไปขยายไปเรื่อยๆกลับมาจากญี่ปุ่นปีสี่เจ็ดก็เอามาทำท่องเที่ยวต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ผ้าหมักโคลนกลุ่มทอผ้าคนไหนที่พร้อมที่จะมาทำท่องเที่ยวก็ ชวนกันทำชวนกันทำแม่เงี่ยมก็เป็นคนนำร่องเนาะใช้เวลาตรงนั้นห้าปีตั้งแต่สี่เจ็ดกลับจากญี่ปุ่นมาถึงปีห้าหนึ่งกว่าผู้คนจะรู้จักแล้วก็มาร่วมกันหลังจากนั้นก็มาเพิ่มมาเป็นหกหลังแปดหลังสิบสองหลังปัจจุบันนี้มีสามสิบเจ้าของสามสิบหลังหลังละคนละสี่ห้องสี่ห้อง คืนหนึ่งก็ร้อยกว่าห้องรับลูกค้าได้สองร้อยกว่าคน ร้อยกว่าห้องต่อต่อคืนเนาะการบริหารจัดการจัดการกันโดยชุมชน รับลูกค้า ที่เดียวไม่ได้ว่าทำใครทำมันคือมารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจท่องเที่ยว ที่ประสบผลสำเร็จ ที่นี่บ้านนาต้นจันได้เป็นต้นแบบทั่วประเทศหลั่งไหลมาดูงานกันที่นี่นักเรียนนักศึกษา ปอเอกปอโทปอตรีปอจัตวาอะไรก็ มาทำวิจัยมาทำผลงานมาอะไรที่ที่หมดเลยทุกเรื่องทุกอย่างเนาะค่ะก็ มีอย่างนี้เนาะทุกอย่างทุกเรื่องก็ต่อสู้มาตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่ศูนย์ใช้เวลานานเป็นสิบสิบปีไม่ใช่ว่าทำแล้วดังเลยไม่ใช่ใช้เวลาสิบสิบปีเนาะค่ะ
หนูหนูขอถามอีกเรื่องได้ไหมคะหนูอยากรู้เรื่องอาหารพื้นบ้านค่ะการกิน
อาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อก็คือข้าวเปิ๊บเนาะอ่าทานแล้วยังข้าวเปิ๊บ
เดี๋ยวใจค่ะ
เออไอ้ข้าวเปิ๊บนี่เป็นอาหารถิ่นที่ขึ้นชื่อข้าวเปิ๊บเนี่ย เรื่องเล่ามันมีอยู่ว่าสมัยก่อนบ้านเรามันกันดารมันไม่มีรถวิ่งมันไม่มีตลาดมันไม่มีที่ไปกินจะได้กินก๋วยเตี๋ยวทั้งทีต้องรอขายถั่วขายข้าวโพดหน้าแล้งไปขายของที่ตลาดจึงจะได้กินก๋วยเตี๋ยวมันไม่มีก๋วยเตี๋ยวกิน ไปปีหนึ่งก็ได้กินทีหนึ่ง ทีนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะอุ้ยมันคล้ายๆกับแป้งข้าวแคบบ้านเราเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกข้าวแคบ ข้าวแคบทำ มาจากแป้งข้าวเจ้าแช่น้ำเราทำเหมือนแป้งขนมจีนแล้วก็เอามาทำเป็นแผ่นใส่งาใส่เกลือแล้วก็เอาไปตากแดดตากแดดแล้วก็เอามาปิ้งกินถ้าไม่เอาไปตากแดดมันก็เป็นเส้นดิบๆสดๆได้กินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็ว่าอุ้ยมันเหมือนแป้งข้าวแคบเนี่ย ก็เลยใช้ภูมิปัญญานั้น ทำน้ำซุปคล้ายก๋วยเตี๋ยวเออก็กินแทนก๋วยเตี๋ยวกัน ทำให้ลูกให้หลานกินทำมาทำไปทีนี้ มันเป็นอาหารท้องถิ่นที่มีสุขภาพทุกอย่างมันใช้นึ่ง ไม่ใช่ลวก ไข่ก็นึ่ง ไม่มีน้ำมันเส้นก็นึ่ง ไม่มีน้ำมันผักที่ใส่ก็ใช้นึ่ง เป็นอาหารสุขภาพ แม่เงี่ยมก็ เอาไปเปิด เปิดตัวให้โลกทัศน์ เปิดโลกทัศน์ให้ผู้คนได้รู้จักว่าบ้านนาต้นจันทร์มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ที่มี กินแทนก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเขาเรียกว่าข้าวเปิ๊บทำไมถึงเรียกว่าข้าวเปิ๊บเนาะ คือลักษณะการทำมันเป็นเหมือนคล้ายข้าวเกรียบปากหม้อ แต่ข้าวเกรียบปากหม้อมันเป็นอาหารหวานเนาะแต่อันเนี้ยอุปกรณ์มันเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อนี่ก็มีน้ำซุปเนาะมีน้ำซุปคล้ายก๋วยเตี๋ยวไอ้ที่เรียกว่าเปิ๊บนะมันก็คือการที่ทำเนี่ยทำแป้งเอาผักไปนึ่งปิดฝาพอเปิดฝาสุกขึ้นมา มีไม้หลาบนะทำมาเป็นก้อนแล้วก็ใส่ชามเพื่อจะใส่น้ำซุปไอ้คำว่าพับเนี่ย พอสุกแล้วพับเนาะคนไทยเขาว่าพับเจ้าเหนือเขาว่าเปิ๊บก็เลยเป็นที่มาของคำว่าข้าวเปิ๊บ ก็วันนี้ก็ด้วยความยินดีเนาะที่ อ่า โรงเรียนอีกอย่างนะ
มหาราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ
เออราชภัฏอุตรดิตถ์ก็มากันบ่อยมาทำวิจัยบ้างเอ่อมาทำผลงานเนาะปอเอกปอโทปอตรีบ้างอย่างบ้างก็มา แม่ก็ยินดีที่จะถ่ายทอด ด้วย เอ่อความเต็มใจแล้วก็ด้วยเวลาแล้วก็ด้วยโอกาสถ้ามาไม่เจอก็จะมีลูกมีหลานทุกคนสื่อความหมายได้หมดประมาณนั้นค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณแม่เงี่ยมมากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ
อ่า
ได้เป็นวิทยาทานเอาไปใช้ในการศึกษาต่อค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า อ่า อ่า
ครับหลังจากที่ พาเพื่อนๆมาให้ป้าเสงี่ยม บอกความรู้เกี่ยวกับตำบลบ้านตึกแล้วครับและสุดท้ายนี้ช่วงสุดท้ายเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาทานอาหารประจำท้องถิ่นก็คือข้าวเปิ๊บครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ อาหารท้องถิ่นของที่นี่นะคะ ก็คือข้าวเปิ๊บนะคะ ก็มาอยู่ตรงหน้าของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปลองชิมแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินก่อนนะ
ไม่ไกลไม่ลึกตำบลบ้านตึกสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยชื่อเสียงดังไกลนานเนา ทุเรียนลองกองรังสาดเนืองน้องรสชาติไม่เบาจุดชมวิวบ้านเราเข้าแถวเรียงยาวบ้านนาต้นจันทร์